เรื่องเล่าสุดพิศวง ของพระบังบด ผู้ซ่อนกายวิเวกในแดนลับแล บนภูเขาควาย ภูมะโลง ภูกระดึง เชื่อ ผู้มีบุญสัมพันธ์เท่านั้น จึงจะได้พบ ภูเขาควาย เป็นดินแดนอาถรรพ์ลี้ลับสุดอัศจรรย์ ในเขตพื้นที่สปป.ลาว ที่เล่าขานกันมาเกี่ยวกับความพิศวง ของภพภูมิต่างๆไม่ว่าจะเป็นภูมิของพญานาค เมืองลับแล ตลอดจนเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าภูตผีปีศาจ อสุรกาย ที่พร้อมจะทดสอบกำลังใจ ของนักปฏิบัติได้ทุกเมื่อ จึงไม่แปลกว่า พระธุดงค์กรรมฐาน มักจะไปบำเพ็ญภาวนาที่นี่ เพราะถือเป็นด่านทดสอบจิตใจอันยอดเยี่ยม และยังมีความเชื่อว่า ภูเขาควาย เป็นสถานที่ภาวนาของพระบังบด พระภิกษุผู้เร้นลับด้วยกายทิพย์ และมีอายุหลายร้อยปี วิเวกอยู่ในเมืองบางบด หรือเมืองลับแลบนภูเขาควาย โดยลักษณะพิเศษของท่าน คือสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ หายตัวได้ ปรากฏกายได้ทุกเมื่อ คนที่พบเห็นพระบังบดได้ ใช่ว่าจะไปบนภูเขาควายแล้วเห็นกันทุกคน เพราะล้วนอยู่ที่บุญกรรมสัมพันธ์กันมาทั้งนั้น ในสมัยก่อน มีเรื่องเล่าว่า มักจะได้ยินเสียงพระสวดมนต์ดังแว่วมาจากภูเขาควาย บ้างก็เห็นพระเดินลงมาจากเขาเป็นร้อยๆรูปเพื่อบิณฑบาต ชาวบ้านเชื่อว่า นั่นคือพระบังบด หากจะกล่าวไปแล้ว ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระบังบดในภูมิโรง แขวงจำปาสักประเทศลาว ซึ่งเรียบเรียงบันทึกไว้ โดยชุนคำจิตจักร ความบางตอนกล่าวไว้ว่าณถิ่นนี้ภูมะโลง คนแต่โบราณรู้กันว่าเป็นที่อยู่ของอาจารย์ไต พระอาจารย์ใหญ่ ผู้สำเร็จอิทธิบาท ภาวนาจนอยู่พ้นมิติเหนือโลก เหนือวิสัยแห่งปุถุชนสามัญ สามารถอธิษฐานทำให้อายุขัยยืนยาวได้ อยู่เป็นกับเป็นกัน พระอาจารย์ไตท่านนี้ ไม่มีผู้ใดทราบอายุขัยของท่านได้เลย และยังเชื่อกันว่า แม้ปัจจุบันนี้ ก็ยังมีชีวิตอยู่ในภูมิโรงแห่งนี้ ตามปฏิปทาการประพฤติปฏิบัติที่เล่าขานมานั้น คล้ายกับพระปัจเจกพุทธเจ้า คือมุ่งรู้ลำพังสังขารธรรมแห่งตนเท่านั้น ถ้ำที่ท่านอยู่นั้น เป็นที่ที่อยู่ห่างพ้นโลกี เหนือวิสัยซึ่งบุคคลธรรมดาหรือพระภิกษุ ที่ยังด้อยคุณธรรม ไม่มีทางจะเข้าถึงได้เลย เพราะมีเหวลึกสุดยัง ขวางกั้นเอาไว้ เหวนี้ หากมองลึกลงไป จะไม่เห็นพื้นดินหรือยอดไม้ เห็นแต่ม่านหมอกขาวมัว คราวคลุ้งอยู่อย่างนั้นชั่วนาตาปี เมื่อโยนก้อนหินลงไป จะไม่ได้ยินเสียงหล่นกระทบอะไรเลย ทางข้ามเหวไปยังถ้ำ พาดเอาไว้ด้วยไม้ไผ่ลื่นๆเพียงลำเดียว หากเดินข้าม ต้องแช่มช้าระมัดระวังอย่างยิ่งยวด ถ้าเลี้ยงตัวไม่ดี ก็มีอันหลุดล่วงตกลงไป สังเวยก้นเหวลึกที่มองไม่เห็นหน นอกจากนี้ ในฝั่งไทย เช่นภูกระดึง ก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเมืองบางบด ตามข้อมูลของคุณกระเจียว สมาชิกเว็บไซต์พลังจิต ได้โพสต์ไว้ ในกระทู้ของพระภิกษุนิรนาม เล่าถึงเมืองลับแล หรือเมืองบางบด ซึ่งเป็นบันทึกของพระภิกษุนิรนาม ที่เล่าถึงเรื่องราวในเมืองลับแล หรือเมืองบางบด โดยใจความตอนหนึ่ง กล่าวไว้ถึงพระผู้มีกายทิพย์ ซึ่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในเมืองลับแล ดังนี้ อาตมาได้เห็นพระภิกษุสงฆ์แบกกรดเดินธุดงค์บ้าง บางรูปก็บำเพ็ญภาวนา บางรูปก็เดินจงกรม บางทีก็เห็นชีปะขาว แม่ชีที่นั่น ที่นี่อยู่ทั่วๆไป ฤาษีชีไพร ผมยาวเขารุงรัง ก็เห็นอยู่เช่นกัน ข้อแตกต่างที่เห็นได้ ถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ยังเป็นหนุ่มอยู่ จะเห็นได้ที่ท่านมีกรดอยู่กับตัว ไม่แบกเดินไป ก็นั่งกลางกรดอยู่ตามโคนไม้ ส่วนที่ท่านเป็นกายทิพย์ คือละสังขารทิ้งกายเนื้อธาตุขันธ์ไปแล้ว จะไม่มีกรด บางรูปนั่งอยู่ในสมาธิ ช้านานไม่มีกำหนด บางรูป นอนเอกเขนกสบายอารมณ์อยู่ตามแท่นหิน หรือหน้าถ้ำริมธารน้ำไหล หรือบนผืนหญ้าเรียบๆ ท่ามกลางหมู่ดอกไม้และใบหญ้า บางรูปก็เลื่อนลอยไปเหนือพื้นดิน บางรูปพิสดารขึ้นไปนั่งบนลมอยู่บนยอดไม้ ดูไปช่างมากมายเสียจริงๆ จนทำให้คิดว่า ป่าในเขตจังหวัดเลยและเพชรบูรณ์นี้ เปรียบเสมือนป่าหิมพานต์ เป็นแผ่นดินธรรมค้ำจุนโลก เป็นแดนบุญของบ้านเมือง เทพยดา อารักขเทวดา ที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็มีอยู่ทั่วไป เห็นได้จากเมื่อพระอริยสงฆ์ที่กลายเป็นทิพย์ ท่านไปเข้าฌานสมาบัติอยู่ที่โคนต้นไม้ เขาจะรีบลงมาอยู่ด้านล่างทันที ด้วยมีความนอบน้อมเคารพ อย่างไรก็ดีนะครับ มีความเชื่อว่านอกจากภูเขาควาย ภูมะโลง และภูกระดึงแล้ว พระบังบดนั้นยังเล้นกายบำเพ็ญภาวนาอยู่ในเมืองลับแล ตามภูเขาศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งผู้มีบุญวาสนาสัมพันธ์กับท่านเท่านั้น ถึงจะได้พบเห็น เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ